สวัสดีครับ เรามาแกะกล่องตัวแอมจิ๋วนะครับ วันนี้ก็เพิ่งสั่งมาครับ จะเอามาใส่ลำโพง Bluetooth ตัวนี้นะครับ เบส ห้าจุดสองห้า นิ้ว หนึ่ง ดอก เสียงกลาง สาม นิ้ว สอง ดอก แหลมซอฟโดม หนึ่งจุดห้า นิ้ว สอง ดอกนะครับ ตัวนี้จะทำเป็นตู้ สองจุดหนึ่ง channel ทีนี้แอมนะฮะที่เราสั่งมาแกะออกมานะครับ นี่ภายในกล่องนะครับ จะมีคู่มือมาให้ด้วย ถือว่าโอเคนะครับ คู่มือการต่อ ครับ สเปคคร่าวๆนะครับ ตัวลำโพง Bluetooth รุ่นนี้นะครับ ซับวูฟเฟอร์จะให้อยู่ที่ หกสิบ วัตต์นะครับ และส่วนกำลังขับของเสียงกลางอ่ะจะอยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์นะครับ นี่ก็ตัวหน้าตาแอมนะครับ สองจุดหนึ่ง ปลั๊กด้านหลังนะครับจะมีสาม สามช่อง ช่องแรกสุดเนี่ยตัวซ้ายมือเนี่ย ขับเบสนะครับ แล้วก็จะสองช่องเนี้ยเสียงกลางนะครับ ทีนี้ใน packaging ที่ ที่แถมมานะครับ packaging ก็จะมีปลั๊กต่อไฟบ้าน หนึ่งเส้น ปลั๊กก็ปลั๊กวิทยุแล้วเนี่ยนะครับ จะมี รีโมทคอนโทรล แล้วก็แจ็ค ดี ซี แจ็คตัวเนี้ยต่อแบตเตอรี่ภายนอกนะครับ ซึ่งตัวตัวแอมนะฮะจะรองรับอยู่ที่ประมาณ สิบสอง โวลต์ มาตรฐานนะครับ ปลอดภัยหน่อย ใส่ปลั๊กต่อลำโพงให้มาสามเส้นนะครับ แล้วก็จะมี แจ็คสัญญาณ audio in แถมมาครับ อ่ะ หลังจากนั้นเรามาประกอบในตู้นะครับ ซึ่งในตู้นี้ผมทำปลั๊กไว้ละ นี่ปลั๊กลำโพงเบสนะครับ เราก็ใส่ด้านนี้ได้เลย ช่องช่องแรกซ้ายมือ จากนั้นจะมีเป็นเสียงกลางนะครับ ซ้ายกับขวา นะครับ จากนั้นเราก็ ยัดเข้าไปครับ ยึดน็อตให้เรียบร้อย ครับผม ถ้ายังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดแอมตัวนี้ไว้ให้นะครับ